สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับนายกเล็กเมืองอุตรดิตถ์ยกมือไหว้ขอโทษประชาชนกรณีโคโยตี้เต้นกลางเมืองนะครับ ด้านประธานชมรมคนรักเครื่องเสียงอุตรดิตถ์ กล่าวบอกขออภัยนายกเทศมนตรีและผู้บริหารที่โดนสังคมตำหนิ ท้อแต่ไม่ถอยพร้อมนำจุดบกพร่องปรับปรุงแก้ไขในงานต่อไปเพื่อให้สาวโคโยตี้อยู่รอดได้ เมื่อวันที่ 28 ธันวาคมผู้สื่อข่าว รายงานว่านายธนากรเที่ยงสุวรรณประธานชมรมคนรักเครื่องเสียงจังหวัดอุตรดิตถ์กล่าวว่าโดยปกติแล้วชุดเครื่องเสียง ไปออกงานโชว์ที่ไหนจะต้องมีโคโยตี้สาวไปร่วมงานด้วยทุกครั้งเพื่อเป็นการสร้างสีสันให้งานเกิดความสนุกสนานหากไม่มีโคโยตี้แล้วงานจะกร่อยไม่คึกคักเหมือนกับการออกงานมอเตอร์โชว์รถยนต์ทุกชนิด หากไม่มีพริตตี้หรือโคโยตี้ภายในงานงานนั้นแทบจะไม่มีคนสนใจเข้าชมกัน งานกันเลยนะครับ สิ่งที่คนอุตรดิตถ์รับไม่ได้คือการแต่งกายในชุดนุ่งสั้นมากเกินไปตรงจุดนี้ขอรับผิดชอบเพียงผู้เดียวรวมถึงทีมงานดื่มสุราภายในงานด้วยหลังจากมีเสียงสะท้อนออกมาในเชิงลบ ก็จะนำจุดบกพร่องมาปรับปรุงแก้ไขในงานต่อไป บางครั้งรู้สึกท้อแท้แต่ไม่ถอยแต่จะปรับกลยุทธ์ให้เข้ากับงานในแต่ละสถานที่ในแต่ละพื้นที่ ทั้งในและต่างจังหวัด และเพื่อสาวโคโยตี้อยู่รอดได้ นายธนากรกล่าวนะครับ ทางชมรมมีทีมงานโคโยตี้สาวอยู่ในสังกัดประมาณ 30 คน การแสดงโชว์หรือออกงานครั้งต่อไป จะให้ใส่กางเกง3ส่วนหรือขายาวไปเลยแต่เน้นความสวยงามที่ตัวโคโยตี้เป็นหลักบวกกับความน่ารักเพื่อให้ลูกค้ารวมถึงผู้เข้าชมงานประทับใจมากที่สุด ครั้งนี้ถือเป็นบทเรียนและเป็นครูเพื่อแก้ไขในงานต่อไปขอโทษคนอุตรดิตถ์รวมทั้งคณะบริหาร เทศบาลเมืองอุตรดิตถ์ทางทีมงานทำให้สังคมตำหนิท่านขอยอมรับผิดเพียงแต่ผู้เดียวต่อการกระทำผิดครั้งนี้และขอน้อมกราบขออภัยมาณโอกาสนี้หวังว่าสังคมคงให้อภัยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น วันเดียวกันนายสำราญเอื้อจิรวัฒน์วานิชนายกเทศมนตรีเมืองอุตรดิตถ์กล่าวว่าทางชมรมเครื่องเสียงจังหวัดอุตรดิตถ์มาขออนุญาตประกวดเครื่องเสียงของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เห็นว่าเป็นวันอาทิตย์การจราจรไม่หนาแน่น จึงอนุญาตให้ไปใน การขออนุญาตกำหนดเวลาไม่เกิน 18.00 น.โดยไม่มีการขอร้องขอเรื่องโคโยตี้แต่อย่างใดนะครับ นายสำราญกล่าวว่ากิจกรรมเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าได้ลงพื้นที่ตรวจตาความเรียบร้อย ด้วยตนเองไม่พบมีปัญหาแต่อย่างใด มาพบปัญหาในช่วงค่ำ ซึ่งทางชมรมเครื่องเสียงจัดเกินเวลาที่ขออนุญาตไว้ เพราะมีการแสดงโชว์โคโยตี้สาวที่ไม่เหมาะสมและเปิดเครื่องเสียงด้วยเสียงที่ดังมากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตนขออภัยพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลทุกคน รวมถึงผู้ใช้รถสัญจรไปมาในช่วงค่ำคืนดังกล่าวด้วย จะว่ากล่าวตักเตือนชมรมเครื่องเสียงจังหวัดอุตรดิตถ์ถึงการกระทำที่ไม่เหมาะสมในคืนดังกล่าว และจะไม่อนุญาตให้มีกิจกรรมแบบนี้พร้อมยกมือไหว้และกราบคำขอโทษ พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิปกันครับ นี่ครับภาพเหตุการณ์ โคโยตี้นุ่งสั้นนะครับใน เขตเทศบาลอุตรดิตถ์นะครับ